มัสยิดบางอุทิศมีกลิ่นอายของอารยธรรมออตโตมัน สวยงามโดดเด่นทั้งภายนอกและภายใน เหนือประตูทางเข้ามัสยิดประดับตาสัญลักษณ์จักรวรรดิออตโตมัน อาณาจักรโบราณของประเทศตุรกี ประกอบด้วยธงสีเขียวแทนรัฐอิสลาม ธงสีแดงแทนจักรวรรดิออตโตมัน แวดล้อมด้วยอาวุธต่างๆ สื่อถึงมิตรไมตรีระหว่างประเทศไทยและตุรกี ซึ่งยึดโยงด้วยความศรัทธาในศาสนาอิสลาม ภายในตกแต่งผนังและเพดานด้วยลายอาหรับ เป็นลวดลายรูปเรขาคณิต พันไม้ สัตว์ ซ้อนเรียงกันอย่างวิจิตร วาดมืออย่างประณีตโดยช่างชาวตุรกีฝีมือเยี่ยม อาคารชั้นลอยมีไว้สำหรับสุภาพสตรีใช้ละหมาด มีรอบซุ้มระบุทิศการละหมาด และมิมบัตแท่นแสดงธรรม เป็นหินอ่อนนำเข้าจากตุรกี พร้อมวางแท่นสำหรับอิหม่ามขึ้นไปสอนหนังสือ ซึ่งมักพบในประเทศมุสลิม แถบยุโรปตะวันออก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย